โอ้ยไม่ได้ใช้นานวิชานี้
The mice have picked up some cheese.
สวยสวยมานี่มานี่มานี่ เออ เออเอาดิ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 เออเอาดิเอาดิโอ้โหพีชีพว่ะระเบิด เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ สุดยอดเลย
Bye, have a great time.
สวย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 โอ้โห โอ้ no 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 ไม่ไม่ไม่
A mouse has been tied to a rock.
แย่ละเอาไปหวัดแล้วว่ะแย่ละ ฮึบ เอา สว
Bye, have a great time.
ยสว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 ย
A mouse has been tied to a rock. A mouse has been rescued.
Oh no!
เนี่ยสวยสวย โอ้อันนี้คุณไหนจริงๆด่าน เนี่ย
The cat is on top.
ไม่มีทางไม่มีทาง นี่ มีคนออกด่านปราสาทสามด่านมันกว้างใหญ่ไพศาลออกไปเจอแมวบ้าบอคอแตกว้าว
Been tied to a rock.
โจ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  บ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 บบบบะบบะบบะบ สวยขอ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 ร้องขอร้องขอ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 เถอะขอเถอะเติมเติมซื้อกินเล่นไม่เป็นแต่อยากเล่นนะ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  นะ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 กามาโอ้โหขอสักตัวขอสักตัว โอ้สุดยอดว่ะไอ้ไอ้อา ว้าว สวยสวยสวย เย้สวย ไปช่วยด้วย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 ชุบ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 หน่อยชุบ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 โอ้โห โอเคสวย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 โอลาฟดันไปนะเดี๋ยวผมจะสกัดให้ โอเคโอเค โอเคสวย ดัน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 สวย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  ว่าทีมเราจะรอด เออเปลี่ยนคำพูดทันไหมวะทันเลย เดี๋ยวไปเชื่อดูไม่ทันเลย
A mouse has been tied to a rocket.
สวยไปโอลาฟออกซ้ายโอเคสวยสวยสวยไปไปทางไหนก็ได้ไปทางไหนก็ได้ สวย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 อุ้ย เยี่ยม โอเคโอเค โอเคสวยไปเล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 ยโอลาฟเลยโอลาฟเลย สวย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  อืม โอเคโอเคป่าป่าป่า แมวอยู่ไหนวะนี่ไง อ้าย เป็นไปได้ไงวะ ช่วยด่วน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 
Bye, have a great time.
สวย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  สวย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 โอโอมโอมให้พี่ได้แก้ตัวโอมให้พี่ได้แก้ตัวเออเออ เออ สวยสวยไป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 โอมไปช่วยหน่อยโอมไปช่วยหน่อยสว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 ย มัดไปก่อนครับสามสองวินาทีนี่อ่ะชาร์จโจมตีก่อนหนึ่งทีการไม่โกกำลังทำงานครับนักกระบี่เจอรี่ปืนช่วยโดยยอมให้ตัวเองโดนตีไปครับถือว่าเป็นการเสียสละที่ดีครับจังหวะนี้แม่ฟาสตันกันหมดครับจังหวะนี้ทัฟฟี่ ทัฟฟี่ทัฟฟี่ ทัฟฟี่ทำไมโยนทางนั้นเรา เรียบร้อยเลยครับนักกระบี่เจอรี่ ปีไม่ยอมทัฟฟี่บาสุก้าไพเรตเจอรี่ใส่คอนไปเนือนนี้เรียบร้อยครับกำแพงแตกแต่ว่ามีฟองอยู่มีฟองอยู่เอ้าไพเรตเจอรี่น็อกเคโอมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นเฮ้ยมีลุ้นมาตรงนี้เอาสิเฮ้ยบ้านะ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  เรียบร้อย จี จี ครับผม ตรงนี้ ต้องเตรียมการรับมือละผู้เล่นหนูมาแล้วครับผมศึกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ครับนักหนูนักมายากลมาก่อนเป็นคนแรกพร้อมกับยาเกราะในตัวพร้อมกับปืนในมือแต่ว่าตรงนี้มีเศษมหาศาลนักสืบเจอรี่โยนระเบิดแต่น้องกระต่ายมันเอาระเบิดมาโดนทางนั้นเพื่อนด้วยกันเองไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับทางด้านหนูนะมีคนจังหวะนี้อู้เล่นยากเล่นยากเล่นยากมันผ่านไปไม่ได้มันผ่านไปไม่ได้ไปไงดีวะ ไปไงดีวะไปไงดีวะไปไงดีวะ <laughs> ไปไงดีวะเออโอ้สวยงามนะกระบี่เจอรี่เรียกว่าทำได้ดีครับศึกเอาไหนลุยบวกบวกนี่แน่แจกกันปลาเรียบร้อยครับน็อกไปก่อนหนึ่งทีจังหวะนี้ต้องรีบเคลียร์กันช่วยกันเคลียร์ช่วยกันเหยียบเพื่อนเหยียบเหยียบระเบิดความสกัดไปก่อนหนึ่งทีผู้เล่นแมวบอกอย่าหวังเลยเอาจักทิ้งเอากระทิงไปก่อนกระทิงสตันไม่สวยงามครับเราขวิดไปจังหวะนี้โอ้โหโดนไปครับพี่แต่ยังไม่ตายหนูนะมีคนจังหวะนี้โอ้โหยิงปืนมาแล้วกระบี่เจอรี่ลำได้อย่างสวยงามแล้วจังหวะนี้แมวน็อกอีกหนึ่งครั้งแล้วโอกาสของทางทีมหนูได้เริ่มต้นขึ้นดันดันดันเฮ้ยดันดันจบเป็นสวยงามครับผมแต่ตรงนี้ห้องครัวกำแพงเกิดงานนี้เรียกว่าโคตรสวยครับทางผู้เล่นหนูจังหวะนี้ถือว่าทำเกมสุดท้ายได้ดีครับชี้ก็สุดท้ายถือว่าทำได้ดีแต่สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนะส่งทหารครับผมมาครับพี่บ่าวโนหนึ่งตรงนี้แปลงร่างรอเลยจังหวะนี้ผู้เล่นแมวไม่ยอมครับปล่อยกระทิงสกัดไปก่อนแต่น่าจะไม่เป็นไรครับทางด้านผู้เล่นแมวบอกเอาเลยเต็มที่เอาสิเอาสิดูคอซะก่อนดูคอซะก่อนดูคอซะก่อนเจ้าเป็นแค่เจ้าเป็นแค่หนูยักษ์จะมาสู้กับค้อนโยเนียของข้าที่จะซ่อมกำแพงได้ยังไงไม่มีทางทำได้แค่นี้เหรออ่ะซ่อมแป๊บซ่อมแป๊บอ่ะซ่อมแป๊บ โอเคกำแพงเลือดเต็มอีกหนึ่งครั้งครับผมแล้วตรงนี้ปล่อยกระทิงมามาละกระทิงพิฆาตโอ้ชวาบชวาบจังหวะนี้แมวมียาตาแดงด้วยระวังให้ดีครับอาจจะเป็นผลของอ่าการโมโหเลเวลสามหรือเปล่าหรือว่าเป็นของยาไม่แน่ใจจังหวะนี้โดนจากการ stun stun รัวๆไปน็อก เค โอ ครับผมกำแพงลดรัวๆครับแต่ผู้เล่นแมวบอกว่าลดได้ลดไปไม่กลัวตีไปก่อนหนึ่งทีแซ่ซ้ำไปหนึ่งครั้งตรงนี้ไม่ซีมาซ่อมแป๊บซ่อมแป๊บซ่อมแป๊บอะไรอะไรเคยเคยฟังเพลงไหมอะไรอะไรก็ซ่อมได้โอ้โหจังหวะนี้แปลงร่างโอ้โห โอ้โหได้เลยค้อนเยอะใช่ไหมค้อนเยอะก็ต้องเจอกระดาษนี่ไงล่ะโอ้ยงานนี้งานนี้งานนี้ไม่ไหวไม่ไหวสองร่างยักษ์สองร่างยักษ์ซ่อมได้ไหมโอ้โหโดนหุ่นยนต์สไลด์ไปหนึ่งทีกำแพงจะแตกแล้วกำแพงแตกแล้วเอาแมวล้มเอ้ยเอาแมวล้มแล้วโอ้โหตรงนี้เอาสิเอาสิซ่อมได้เปล่าซ่อมได้หรือเปล่า ผมว่าไม่ทันอีกทีเดียวอีกทีเดียวเรียบร้อยกำแพงแตกครับผมค้อนไม่มีความหมายเอลด้ากิ้งเข้ามาอย่างสวยงามกระทิงขุดไม่ทันจริงๆครับผม โอ้ย ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ